สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ กาลาตาซารายพบกับซันกีริสแข่งเวลา 1:30 น.การที่ทีมเยือนซันกีริสเปิดรังเจ้ามาก่อน 2-2 ในเลกแรก ก็ถือเป็นผลงานที่สุดเซอร์ไพรส์ไม่น้อยแล้วนะคะ ยิ่งเป็นการออกนำไปก่อนด้วย ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น แม้ว่าศักยภาพของทีมจะเป็นรองค่อนข้างลิบลับ แต่ด้วยความมั่นใจและความฮึกเหิมที่มาเต็มในช่วงหลัง โดยเฉพาะเกมรุกที่กำลังลั่นสุดๆ น่าจะพอต่อกรกับแนวรับคู่แข่งได้แบบไม่มีปัญหานะคะ ประกอบกับเจ้าถิ่นกาลาตาซาราย เอาจริงๆช่วงอุ่นเครื่องก็ฟอร์มแผ่วไม่หยุด ยิ่งมาเจอเลกแรกที่เจ้าช่วงท้ายเกมน่าจะเสียขวัญไปไม่น้อยนะคะ อย่างไรก็ดีเปอร์เซ็นต์ที่พวกเขาจะเข้าวินและเข้าสู่รอบต่อไป น่าจะสูงที่สุด แต่ด้วยเรทที่เปิดมาแบบโอเวอร์ไม่เกรงใจอคันตุกะแบบนี้ ดูแล้วไม่น่าจะถึงเป้าที่ตั้งไว้ ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำให้เชียร์บอลรองซันกีริสดีกว่านะคะ มองจากภาพรวมแล้ว มีโอกาสเฮรับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ